อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้เม
วันนี้นะคะเราก็จะมาเข้าครัวกันนะคะ
เมนูอะไร เมนูอะไร
ต้มอะไรคะ ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งค่ะ
ต้มอึ่ง อึ่งมันเป็นแบบไหนครับเป็นเหมือนเหมือนแบบไหนฮะ
อึ่งโอ่ง
อึ่งโอ
อึ่งอ่างไม่ใช่อึ่งโอ่ง
ตอนนี้เรา เราจะมาเตรียมอะไรเนี่ย
อึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่ง
เตรียมเครื่องนะครับ
อะไรนะ
อึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่ง
เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น
นี่ไงนั่งข้างโอ่งอะ
พริกนะครับ พริกแล้วก็หัวหอมแล้ว
อ๋อ เออเนี่ย
ยาย
ก็
ซูมซูม
ดูว่าอึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่ง
นั่นไง
หัวหอมแล้วก็หัวสิงไคนะครับ
หัวเชียงไข่ตะไคร้ตะไคร้
อันนี้นะครับ เครื่องนะครับ ตัวนี้คือเครื่องสี่สิบตำนะครับ
ยาย
ตัวนี้
อ๋อคือ
หนูขอ
จะมี
ว่าตำตะ
ได้ไหมของโปรดไอดินแต่ว่าหนูไม่ชอบรสนี้เดี๋ยวให้
อย่างเนี้ย ตัวนี้จะมี ตะไคร้นะครับแล้วก็
อ๋ออันนี้คือบ่ตำใส่กันเลยนี่
ข่าป่ะ
อืม
ไอดินรสนี้ที่ไอดิน
ข่าบอตัวนี้ตัวนี้จะเอา
พริกคือบ่
ชอบ
ใส่อันนี้อีกอย่างนึง
เราไม่ชอบสาหร่ายเลย
ตัวนี้เขาจะใส่เป็นแบบไอใบมะขามนะครับ
ชอบแต่กับ
ใส่
เดี๋ยว
ชิว
สมนะครับ ใส่สมแล้วก็อีกอย่างอีกนะ
แม่ นี่ในตู้กับข้าว
ใบอีกอย่างนะกะเพรานะครับ
กระเพรา
ดับข้าวนะครับ ตอนนี้กำลังปอกหอมอยู่
อันนี้คือกบ
อันนี้คือยังฮะคือโคก
กบ
หัวโคก
ไม่ใช่กบเด้ลูกอึ่งอ่างลูกไม่ใช่กบ
อึ่งอ่างอึ่งอ่างนะ
กบ
แม่จะทิ้ง
อันนี้คือกบ
นี่นะครับเครื่องโอเคนะครับ เดี๋ยวรอ ทีนี้เราก็จะมาตำเครื่องนะครับ
ดูหน้าคนถ่ายเลยเอ้ยดูหน้าคนตำเลย
ตำกันแหลกๆด้วยพี่น้อง
พ่อคะทำไมพ่อตามทำไมมันหัวสั่นเลยอะ
อืมว่าสั่นยังไง
หัวสั่น
เพื่อนเขาจะตำมันแหลกๆด้วยครับแหลกจักหน่อย สูตรพี่สิงห์นะครับ
สิงโต
มันสิบแซ่บ
ไปใส่บาตรนี้นี่นะคะเออ
ยังไงอ่ะ
นี่
มองไม่เห็น
มันไม่เห็น
เรื่องไหนมาแต่หน้าซวงนะครับ เครื่องโล
นี่นะคะผู้ช่วยสวยมากเลยนะคะ
ว่าเทศหมดเลยครับ
นี่นะคะก็คือยายเรานะคะ หุงข้าวอยู่นะคะ
นึ่งนึ่งนึ่ง
อืมนึ่งข้าวค่ะ
กำลังนึ่งข้าว
ใส่มะขามเปียกเกลืออ่าอีกอย่างอีก
ตะไคร้
ตะไคร้นะครับ ต้มไว้ใส่น้ำประมาณครึ่งลิตรต้มให้น้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็เอื้องตัวนี้ครับเข้าใส่เลยก็ได้นะครับ หรือว่าตัวนี้คือไปน็อกให้มันตายก่อนนะครับให้มันน็อกน็อกเย็นนะครับใส่แช่ตู้เย็นไว้นะครับ
ช่องฟิต
เออแล้วก็นี่นะครับแล้วก็ใส่เลยครับ
อุ้ยมันจะบ่เต้นบ่
หมอนอกนะมันเย็น เอานอกให้มัน ตายนะครับ
สูตรใดนี่
แต่ว่าใส่สดๆก็ได้แต่ว่า
อุ้ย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 ดูมันพองพองพอง
เดี๋ยวเขาไปใส่กล่อง นี่นะครับอึ่งเบาอึ่งเบา
โอ้มันจะบ่แตกบ่
หัว
น่ะมันพอง
เอาสิต้มแบบว่า คั่วขี้มันนะครับ เอาขี้มันออก
อุ้ย
ปิดฝาเลย
แตก แตกซะล่ะ
ใส่เราฝาใส่
หาลง
นี่นะครับเดี๋ยวปิดฝาไปก่อนครับ ตัวนี้นะครับข้าวกับต้ม จักหน่อยนะครับ บ่ต้องมันสุกแห้งนะครับเราก็จะไปคั่วขี้มันออกนี่นะครับ
โอเค
อ่าปิดเลยครับ อ่า นี่นะครับบาดนี้เรามาแวะ มาคั่วใส่มันออกนะครับ ตัวผู้มันจะบ่มีไข่ถ้าบ่มีไข่แบบนี้นะครับ เอาออกเลยนะครับสับพวกไข่พวกนี้นะครับพวกบีมันเทแต่มันขม เอาต้มไปมันจะขมนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะบ่มีไข่นะครับ เราเอาสามารถเอาพวกเครื่องในมันออกได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันมีไข่น่ะ เราเอาบ่ต้องเอาหยังออกนะครับได้เลย นี่ครับผ่าท้อง นะครับ ผ่าท้อง คั่วขี้มันออกนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้นี่ครับ จะเป็นขี้มันเอาขี้มันออกแล้วมันเหลือแต่ตับนะครับใช้ได้ นี่นะครับอาหารพื้นบ้านเฮานะครับ ที่เนี่ยเกือบลงหม้อพุ่น มีจะมีบีนำนะครับนี่ครับบี เห็นไหมครับ พี่น้อง เอาบีออกด้วยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราไปล้างอีกสองน้ำ ตัดคั่วใส่ใส่แล้วเราเอาไปล้าง น้ำสะอาดอีกสองน้ำนะครับ โอ้นี่นะครับไข่ครับไข่ นี่นะครับตัวเมียจะมีไข่มันเห็นไหมครับ เอาค่อยๆเฮ็ด นะครับ มันจะมีใส่ ปึ๊บ เอาพุงมันออกอย่างเดียวครับ กระเพาะมันครับมันพุง กระเพาะมันออกเท่ากับค่อยๆอันนี้เอาครับ นี่ครับนี่เอาเลย อาหารพื้นบ้านหากินยากครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งอ้าวตัวนี้ก็ไข่ครับ ไข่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  ไข่เต็มท้องนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ไข่เต็มท้องเลย อืมเอาครับ อืม นี่ครับพี่น้อง บัดล่างน้ำนะครับจะประมาณสองน้ำถึงสามน้ำนะครับมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะบ่คิ้วขี้นะครับนี่ครับตัวใหญ่เลย เบิ่งครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวนี้คือข้าวคั่วขี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะต้มน้ำที่นี่ ต้มน้ำแล้วก็ปรุงเลยนะครับตัวนี้ครับ ต้มให้เปื่อยๆนะครับเป็นตากินโอเคนะครับ อ่าตัวนี้ก็ต้มน้ำแล้วครับ เครื่องเราก็ใส่ไปไปก่อนนะครับ เครื่องใส่ไปเลย ตัวนี้คือ ขิงข่านะครับ ข่าใบมะกรูด หัวสิงไข่นะครับ ข่าใบมะกรูดหัวสิงไข่ กะเพรา ใบมะขามนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ มะขามเปียก นะครับ ใส่เครื่องเรียบร้อยมะขามเปียกลงไป เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับ เดือดแล้วเราก็มาใส่อึ่งที่เราคั่วไว้นะครับ ต้มไปเลยนะครับบาดนี้ บัดทีนี้นะครับ เราต้มน้ำไว้แล้วตัวนี้คือ พร้อมจะเอาอึ่งลงนะครับให้มันเดือดเดือดแบบนี้นะครับ
ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว
ใส่เครื่องร้อยไว้แล้วนะครับ เราก็ เอาอึ่งนี่ครับชุดที่เราคั่วไว้นะครับใส่ลงไปเลย หอมแห้งครับหอมหอมเครื่องหอมเครื่องแห้ง นี่นะครับค่อยๆหยอดลงนะครับ
ใส่ปลาแดกนำบ่นี่
ปลาแดกใส่ครับถ้าใครอยากได้นัวก็ ออกชาติลาวๆก็ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยนะครับปลาแดกตวง ถ้าใครบ่มักปลาแดกก็บ่ต้องใส่ครับ นี่นะครับ หลายคนถามว่าต้มไว้เหิงบ่ก็คือตามสะดวกนะครับ ต้มโดนยิ่งเปื่อยครับ ต้มแป๊บเดียวก็บ่เปื่อยนะครับกัดบ่ขาดนะครับ
หม้อน้อย
ยำบ่ขาดนะครับนี่ครับ
เทใส่หม้อในมืออะ
นะ
หม้อนี้น้อยเกิน
ได้อยู่
เวลามันเดือดไง
นี่นะครับ ไข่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  อุ้ยไข่เข้าไปครับ เอาไข่เอาไข่ ไข่มัน ไข่ลงไป ของแซ่บเลยครับไข่ เดี๋ยวไข่มันสุกมันก็สิ ฟองขึ้นนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ด แกล้มเหล้า แกล้มเบียร์แซ่บ เหล้าขาวก็ดีนะครับ เมนูอีสานเฮาแนวนี้แหละครับ คนไทยกินบ่เป็นได้แบบนี้ นี่เหมือนแล้วครับ เดี๋ยวรอมันเปื่อยนะครับบัดนี้เราก็ปิดฝาได้ โอเคนะครับ ครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ใส่รสดีนะครับ แต่งรสนะครับผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ใส่ลงไปจักหน่อยนะครับ น้ำปลา ผงชูรสนะครับ นี่นะครับผงชูรสจักหน่อยนะครับ โยๆลงไปนะครับพอนะครับผงชูรส จักช้อนหนึ่งนะครับ ช้อนผมช้อนน้อยๆนะครับ ใส่ลงไป น้ำปลาบ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าเราสิใส่ น้ำ ปลาแดกอยู่ครับ น้ำปลาแดก ตอนนี้เราก็ เฮ็ดสำเร็จแล้วนะครับ นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง ตากให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ อึ่งเบาอึ่งเบา นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆมันๆนะครับ ไผบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งตามสูตรนี้นะครับ บอกเลยว่า สุดยอด เปื่อยๆนะครับนี่อืมเดี๋ยวบีให้เบิ่ง อืม ฉีกให้เบิ่งอ่ะใกล้ๆใกล้ๆครับใกล้ๆใกล้ๆอืมเปื่อยแห้งเปื่อยแห้ง
ไม่เป็นไอ
อืมเปื่อยแห้งครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
อืมโอเคครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป นี่นะครับเดี๋ยวตักใส่จานเบิ่งนะครับ
ถ้วย ถ้วยถ้วยถ้วย
อืมตักสวยๆตักสวยๆอืมเว้าผิดเว้าถูกแล้วครับ สุดยอดแห้งครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อนี่ อึ่งแม่ไข่ ใช่ละไข่มันอยู่ไสบ่หั่น อืม นี่นะครับ นี่เอาเครื่องมาใส่จักหน่อยเอาน้ำใส่จักหน่อยเบิ่ง อืม อืม เดี๋ยวหาไข่ก่อนครับ เห็นไข่มันอยู่หั่น ไปใส่
โอ้ไอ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 
เอาน้ำไปสดแน่จักบาทอืม เดี๋ยวไปซื้อเบียร์มา ใส่กับแกล้มนะครับโอเคนะครับ มาเลยครับพี่น้องไปซื้อกินอึ่งครับอึ่งตัวใหญ่ครับ อืม ปั่นข้าวเหนียวครับ โอ้ เมนูหากินยากครับ ชอบชอบ ข้าวเหนียวร้อนๆเรื่อง เปื่อยๆอืออืมบ้านซื้อเบียร์มาครับ อืม เสือเสือบ่แม่นแมวนะครับ เสือ สมๆนะครับสมมะขามเปียกครับหอม หอมไอ้เนี่ยกะ ปลาแดกครับ ใครอยากกินคอมเมนต์เลยนะครับ ขอสูตรพี่สิงห์หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์บอกนะครับว่าเครื่องปรุงใส่ยังไง ต้มแป๊บเดียวเปื่อยนะครับไม่มีสูตรนะครับ เหลือเครื่องนะครับนี่ครับเบิ่งเครื่องครับวิธีเห็ด เครื่องนี่ถึงแค่ครับตอนนี้ อืม เปื่อยเปื่อย แซ่บพอดีบ่เผ็ด บ่เผ็ดแห้ง โอเคนะครับเดี๋ยวพี่น้องอยากผมขอปิด กล้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีสูตรใหม่สูตรอื่นๆมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆเดี๋ยวเบิ่งอีกนะครับ ใครไผมากะกดฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำนะครับกดติดตามให้นำ